COCO Chanel จากเด็กกำพร้าสู่มหาเศรษฐีระดับโลก เขาทำได้ยังไงวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ Chanel เนี่ยเกิดมาในครอบครัวที่แบบจนมากเลยครับ และพอเกิดมาไม่นานเนี่ยนะครับแม่ของเธอก็เสียครับ แถมพ่อของเธอก็ยังมาทิ้งเธอไปอีกครับทำให้เธอเนี่ยนะครับต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าครับ ซึ่งที่นั่นเองครับคือที่ที่เธอเนี่ยถูกบังคับให้เรียนเย็บปักถักร้อยเสื้อผ้า ซึ่งในวันนั้นนะฮะเธอก็คงไม่ได้แบบมีความสุขอะไรมากมายหรอกครับ แต่ว่าไอสิ่งที่เธอได้เรียนวันนั้น มันจะเป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่ทำให้เธอเนี่ยเปลี่ยนชีวิตและกลายเป็นเศรษฐีในอนาคตไปตลอดกาลเลยครับ ซึ่งวันหนึ่งนะฮะวันนั้นมันก็มาถึงจนได้ครับ เพราะว่าเธอเนี่ยก็ได้ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งครับ ซึ่งเป็นคนรักของเธอนะฮะแฟนของเธอเนี่ยนะครับเขาก็ได้ไปเห็นถึงฝีมือการออกแบบของ COCO Chanel ครับ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเธอ เธอออกแบบเก่งขนาดนี้ทำไมเธอไม่ไปเปิดร้านซะเลยล่ะ เออเดี๋ยวออกทุนให้เลยก็ได้อะนี่ทาง COCO Chanel เนี่ยเขาก็เลยไปเปิดร้านที่ปารีสครับ โดยที่สินค้าแรกที่ออกมานะฮะแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับ COCO Chanel เลยเนี่ยก็คือหมวกครับ ด้วยดีไซน์ที่มันแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร แล้วก็สวนกระแสเนี่ยนะครับ มันทำให้ถูกใจผู้บริโภคมากครับ รู้ไหมครับว่าอย่างกระเป๋า Chanel Classic เนี่ยที่ฮิตมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ก็มาจากการดีไซน์ของยุคนั้นนะฮะ คือในยุคนั้นเนี่ยผู้คนเนี่ยเขานิยมสูบบุหรี่กันครับ รวมถึงตัว COCO Chanel เองเนี่ยเขาก็ชอบสูบบุหรี่ด้วยครับ คราวนี้เนี่ยกระเป๋าในยุคนั้นน่ะมันไม่ได้มีสายสะพายครับ คือมันจะต้องเหน็บรักแร้เอา คราวนี้เวลาจะจุดบุหรี่จะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ลำบาก ตอนนั้นเนี่ย Chanel เนี่ยเขาก็เลยคิดขึ้นมาว่า เฮ้ยทำไมกระเป๋าไม่มีสายสะพายล่ะ เวลาจุดบุหรี่สูบบุหรี่อะไรเงี้ยมันจะได้สะดวกไงเขาก็เลยออกแบบมันขึ้นมาครับ ปรากฏว่ามันฮิตมากเลยครับ ไอ้ดีไซน์เนี่ยมันทำให้พวกเหล่าดาราเซเลบทั้งหลายเนี่ยหันมาใช้ Chanel กันล้นหลามเลยครับ เชื่อไหมว่าแม้แต่ไอโซ่ที่มาคล้องเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตอนที่เธอเนี่ยอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าด้วยนะครับ หรือว่าอย่างตอนที่ผู้หญิงทุกคนสมัยนั้นเนี่ยเขาใส่กระโปรงบานๆกันใช่ไหมครับ ตอนนั้นเนี่ยเนื่องจากว่า Chanel เนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ได้แบบใส่แล้วสวยอะ่ะ คือเขาไม่ได้มีส่วนทรงองค์เอวเหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆใช่ไหมครับเขาอ่ะก็เลยคิดสวนกระแสขึ้นมาเลยครับว่าแล้วทำไมผู้หญิงต้องใส่กระโปรงด้วยอ่ะ ผู้หญิงอ่ะก็ใส่กางเกงได้เหมือนกันนะ แล้วก็ใส่แล้วก็ดูดีได้ไม่แพ้ผู้ชายด้วย เขาก็เลยออกแบบกางเกงสำหรับผู้หญิงขึ้นมาครับ แล้วมันก็ทำให้ผู้หญิงในยุคนั้นเนี่ยหันมาใส่กางเกงกันครับ หรือแม้กระทั่งเวลาที่สามีของเธอเนี่ยเสียชีวิตนะครับ เชื่อไหมครับว่าเธอเนี่ยก็ได้เอาความเสียใจนั้นเนี่ยนะครับมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบเสื้อผ้าสีดำครับ ต้องเล่าย้อนไปนิดนึงนะครับว่า ในยุคนั้นเนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่เขาจะใส่เสื้อผ้าที่เป็นสีสดใสกันครับ แต่ว่า Chanel เนี่ยเขาก็ได้พิสูจน์ให้โลกเห็นอีกครั้งนะครับว่าสีดำเนี่ยมันเรียบหรูกว่า เขาออกแบบมันมาได้ดีมากนะครับ จนถึงขนาดที่ว่านิตยสาร Vogue ของอเมริกาเนี่ยต้องเอาชุดเดรสของเขาเนี่ยไปลงนิตยสารเลยนะครับ โดยที่หนึ่งในการตลาดของ Chanel เนี่ยนะครับเป็นสูตรลับที่ไม่เคยบอกใครเลยนะครับ คือรู้ไหมครับว่า Chanel เนี่ยเขาทำการตลาดยังไง คือ Chanel เนี่ยเขาจะคอยเข้าไปร่วมในงานสังคมนะครับที่มีพวกดาราเซเลบคนดังอยู่ในนั้นเนี่ยเสมอเลยครับ ซึ่งเขาจะเข้าไปแล้วก็ไปตีสนิทกับคนในนั้นเนี่ยแหละครับ แล้วก็เอาผลงานของตัวเองเนี่ยไปให้พวกดาราเซเลบใช้ครับ พอดาราเซเลบต่างๆเนี่ยใช้ผลงานของ Chanel ใช่ไหมครับ Chanel เองเนี่ยก็เลยไม่เคยต้องเป็นผู้ตามเทรนด์เลยครับ เขาเนี่ยเป็นผู้นำเทรนด์ตลอดเลย เพราะว่าพอดาราเซเลบพวกนี้ใช้ปุ๊บเนี่ยใครๆเนี่ยก็อยากใช้ตามครับ ถ้าเทียบกับสมัยนี้เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็น influencer marketing เลยก็ว่าได้ครับ แต่ว่าเป็นรุ่นบุกเบิกเลยนะครับเฮ้ยต้องยอมรับว่ามันฉลาดมากนะครับในยุคนั้น อย่าลืมนะว่าสิ่งที่ผมกำลังเล่าอยู่เนี่ยมันคือร้อยปีที่แล้วนะครับ บทเรียนหนึ่งนะฮะที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็คือว่า ไม่ว่าชีวิตเขาจะเลวร้ายแค่ไหน เจอปัญหาย่ำแย่แค่ไหน หรือว่ามีปัญหาอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาอะทุกอย่างเนี่ยกลายมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสินค้า สร้างผลงานอันมหัศจรรย์ที่ทำให้ brand ของเขาเนี่ยแตกต่าง แล้วก็กลายเป็น brand ชั้นนำระดับโลกได้อย่างทุกวันนี้ ซึ่งคุณเองก็ทำได้เช่นกันครับ